ถ้าเกิดเป็นการแสดงความรักโดยที่ไปจับอวัยวะที่มันเป็นจุดที่ไม่ควรจะจับเนี่ยมันถือว่าไม่ใช่ความรักแล้วน้องมันเข้าใจสับสนแล้ว จริงๆแล้วตอนนี้สถานการณ์ ในสังคมไทยมันเปลี่ยนนะฮะแล้วเราก็มีกฎหมายพรบคุ้มครองเด็กอยู่ อันเนี้ยพ่อแม่ก็ต้องรู้ว่าการเลี้ยงดูต่อไปเนี่ยมันใช้เรื่องความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของไม่ได้อีกแล้วต้องรู้ว่าการความรักเนี่ยมันต้องเคารพเรื่องสิทธิ์ด้วย
อืม
เพราะที่ผ่านมาเราเชื่อว่าลูกเนี่ยเป็นเราเป็นสมบัติของเราเป็นเจ้าเจ้าของงั้นเนี่ยเราจะทำอะไรกับลูกก็ได้ อันนี้วิธีคิดแบบนี้มันใช้ไม่ได้ในเชิงสากลเพราะอะไรเพราะว่าหนึ่ง การละเมิดสิทธิเด็กมันไม่ใช่อยู่ในเมืองไทยมันมีการละเมิด ทั่วโลกถูกไหมฮะ มันจึงเกิดกฎหมายที่มันมีลักษณะแบบสากลขึ้นทั่วโลกซึ่งในเมืองไทยเนี่ย มันก็เริ่มมีตั้งแต่ปี 2546 ใช่ไหมฮะ ตัวพ่อแม่เองก็ต้องรู้ว่าเฮ้ยการมีความรักเนี่ยมันจะต้องมีการเคารพในเรื่องสิทธิเรื่องร่างกายง่ายๆคือว่า เราไม่สามารถที่จะไป เขาเรียกว่าอะไร จับสัมผัสอวัยวะบางอย่างที่มันเป็นการละเมิดสิทธิ์ ต่อเด็กได้ไม่ว่าเรื่องอวัยวะเพศหรืออวัยวะที่มันเป็นจุดที่มันทำให้เกิดปัญหาในการคุกคามเนี่ยมันก็ควรจะไม่ควรจะทำ และอีกอันหนึ่งก็คือว่า บางครั้งเนี่ยเด็กอาจจะมีความรู้สึกอึดอัดแต่ไม่กล้าที่จะ บอกเพราะอะไรเพราะว่าเขารู้สึกว่านี่คือพ่อแม่เขา อันตรงนี้มันควรจะต้องเรียนรู้ในเรื่องสิทธิเนื้อตัวร่างกายซึ่ง มีทั้งเราและเขาถูกไหมฮะก็คือหมายว่ามีทั้งตัวเราเองก็ไม่ต้องการใครละเมิดนั้นตัวเด็กก็ไม่ต่างกับเราในการที่ไม่ต้องการให้ถูกละเมิดถูกไหมครับนั้นตรงนี้มันเลยทำให้สังคมไทยก็ต้องเรียนรู้เรื่องนี้ใหม่นะฮะโดยที่ เข้าใจในเรื่องสิทธิเนื้อร่างกายสิทธิเด็กเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าพรบนี้มันเป็นการคุ้มครองสิทธิเด็กซึ่งมันรวมไปถึงในเรื่องการเลี้ยงดูการละเมิดสิทธิ์ไม่ให้เด็กไปถูกคุกคามต่างๆจนถึงเรื่อง อื่นๆเต็มไปหมดนะฮะนั้นตรงนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญ
ค่ะ
ช่วยเหลือตัวเองด้านร่างกายได้แล้วเนี่ยเราก็ไม่ควรที่จะไปจับ อวัยวะต่างๆเขาแล้วนะฮะซึ่งผมคิดว่าเช่นเขาเริ่ม
อืม
อาบน้ำได้เริ่มที่จะดูแลตัวเองได้ ก็ไม่ควรจะไปจับ อวัยวะตรงนั้นของเขาซึ่งไม่ว่าก้นไม่ว่าอวัยวะเพศหรือว่าหน้าอกอะไรต่ออะไรพวกนี้ซึ่งเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ต้องเชื่อว่าเด็กเนี่ยพึ่งตัวเองได้เพราะถ้าเกิดเราไปทำโดยที่เราเห็นตัวอย่างภาพเนี่ยใช่ไหมฮะที่กรณีภาพที่เห็นอยู่เนี่ยมันเป็นการที่เป็นการแสดงความรักซึ่งทำให้เด็กเนี่ยมีปัญหาในระยะยาวหมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราให้เด็กเนี่ยเรียนรู้เรื่อง
ค่ะ
สิทธิเนื้อตัวร่างกายเพื่ออะไรเพื่อถ้าเกิดเราเป็นพ่อแม่ที่ปกป้องเขาเนี่ยเราก็ต้องให้เขารู้ตั้งแต่เขาโตขึ้นมา เพื่ออะไรเพื่อที่อนาคตเข้าไปโรงเรียนถูกไหมฮะ ไปสาที่ต่างๆเต็มไปหมดเนี่ยเพื่อไม่ให้เขาก็ถูกละเมิด
อือฮึ
เพราะถ้าเกิดเราไม่ละเมิดในครอบครัวเขาออกไปเนี่ยถ้าเกิดเขาไม่เข้าใจเนี่ยเขาก็มีโอกาสถูกละเมิดจากครูโรงเรียนซึ่งผมไม่ได้ว่าครูเป็นอย่างนี้ทั้งหมดนะ หรือคนอื่นๆก็ได้งั้นตรงนี้เป็นการสอนให้เข้าใจเรื่องเพศเรื่องสรีระตัวเองเนี่ยตั้งแต่เขาเด็กๆเพื่อเขาได้โตขึ้นมาป้องกันตัวเองได้ง่ายแต่ถ้าเกิดในภาพเนี่ยเขาก็จะสับสนว่าเอ๊ะทำไมมันมีการจับอวัยวะตรงนี้ได้มันทำให้เด็กเนี่ย สับสนแล้ววันหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะป้องกันตัวเองไม่ได้ด้วยซ้ำซึ่งอันนี้เป็นปัญหา จริงๆผมคิดว่าถ้าเกิดเป็นการแสดงความรักโดยที่ไปจับอวัยวะที่มันเป็นจุดที่ไม่ควรจะจับเนี่ยมันถือว่าไม่ใช่ความรักนะน้อง
อืม
มันเข้าใจสับสนแล้วจริงๆความรักเนี่ยแค่คุณโอบกอด คุณแค่คุณสัมผัสบางอย่างซึ่งมันไม่ไปละเมิดและทำให้เขารู้สึกมีความอุ่นเนี่ยผมว่ามันเพียงพอแล้ว นะฮะเพราะตอนนี้คือไม่ได้หมายความว่าเราเกรงจนแสดงความรักไม่ได้มันแสดงได้มันแสดงได้หลายรูปแบบโดยที่ไม่ไปจับอวัยวะที่มันนำไปสู่การละเมิดสิทธิ์หรือว่าทำให้เขาอึดอัดเนี่ยผมว่าเนี่ยมันจะเป็นการพัฒนาแล้วมันจะทำให้ คือมันเป็นจุดสำคัญอันหนึ่งก็คือว่าถ้าเกิดคุณสอนเด็กไม่ว่าเด็กผู้หญิงผู้ชายปุ๊บเนี่ยพอเขาโตขึ้นไปเนี่ยเขาก็จะไม่ไปละเมิดสิทธิ์คนอื่นถูกไหมฮะแต่คุณไม่สอนแบบนี้ปุ๊บเนี่ยคุณสอนแบบนี้ถ้าเกิดเรามีลูกผู้ชายเราฝึกไม่ดีเขาก็จะไปละเมิดคนอื่นต่อถูกไหมหรือว่าเราไปฝึก ผู้หญิงแบบว่าแบบนี้ไม่เป็นไรเขาก็จะไปถูกละเมิดในอนาคต นั้นเนี่ยการฝึกแบบนี้มันจะทำให้ ครอบครัวเขาเนี่ยมีภูมิคุ้มกันด้วยซ้ำซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากกว่าที่จะแบบว่า เราต้องแสดงความรักซึ่งบางทีมันล้ำเส้นอ่ะมันล้ำเส้นไปนำไปสู่ทำให้มันเกิดเคสอ่ะอย่างบางที่เราเจอเคสเราก็รู้สึกว่า มันเพิ่มขึ้นอ่ะซึ่งอันเนี้ยถ้าเกิดมันมีกระบวนการในการสอนแบบใหม่เนี่ย มีการทักษะใหม่ๆอย่างเช่นคุยกับลูกโดยผ่านเนี่ยมันมีของคุณซินดี้เขาทำเรื่องร่างกายของฉันฉันดูแลเองได้อะไรเงี้ย
ค่ะ
มันมีการ์ตูนมีอะไรพวกเนี้ยหรือว่ามีหลักสูตรในโรงเรียนตั้งแต่เด็กเนี้ย
อืม
เพราะว่ามันจะทำให้เด็กมีภูมิคุ้มกันมากขึ้นไม่ใช่พอไปที่ไหนเขาก็ถูกละเมิดได้ง่ายอะไรเงี้ย